นี่นะครับ ขบวน เก้าแปดห้า สินค้านะครับกำลังเคลื่อนตัวออกจากสถานีนครชุมนะครับ เมื่อขบวนรถเร็วที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ผ่านไปแล้วนะครับ ขบวน เก้าแปดห้า นะครับ หลีกให้กับขบวนรถเร็วที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ครับ ที่สถานีนครชุมนะครับกำลังเคลื่อนตัวออกจากนครชุมแล้วนะครับกำลังจะผ่านบริเวณอุโมงค์ทางลอดนะครับ ของชุมชนนะครับ บ้านหัวหินนะครับ วันนี้รถรถสินค้านะครับ ขบวนที่ เก้าแปดห้า นะครับทำขบวนโดย จี อี เอ สี่ห้าสามแปด นะครับ เคลื่อนตัวช้าๆ ออกจากสถานีนครชุมเดี๋ยวจะผ่านบริเวณอุโมงค์แห่งนี้นะครับมาแล้วครับ ขบวน เก้าแปดห้า นะครับ หลังจากที่หลีกให้กับขบวนรถเร็วที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะครับนะปกติ เก้าแปดห้า จะวิ่งอย่างนี้นะฮะ ช้าๆ สโลว์สโลว์ แต่เมื่อกี้นี้ก่อนที่จะเข้าจอดรับถ่ายสินค้าที่สถานีบ้านโป่งเนี่ย ทางผคลเนี่ย ผู้ควบคุมรถเนี่ยครับ ก็ได้สั่งให้ขบวนที่ เก้าแปดห้า นะครับทำเวลาหน่อยนะครับ ก็เราจะเห็นว่าขบวน เก้าแปดห้า ก่อนจะเข้าสถานีบ้านโป่งนี้เร็วมากเลยนะ หลังจากที่มาหลบให้กับขบวนรถเร็วที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง เนี่ยกรุงเทพสุไหงโกลกแล้วเนี่ยที่นครชุมเนี่ย ก็ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ก็ไปนะฮะผ่านไปทำให้ เก้าแปดห้า ก็ค่อยๆออกจากนครชุมแล้วก็เดินทางแบบซึมๆแบบนี้ต่อไปนะฮะ